เกียมอีเอ้ย ป้าเสียใจด้วยนะลูก เรื่องพ่อแม่เรา หลังจากเนี้ยควรจะไปอยู่กับคุณยายเขา ค่ะป้าจอม แต่อันที่จริงเกียมอีก็อยู่คนเดียวได้นะคะ ได้ยังไงล่ะลูก เราโตเป็นสาวเป็นนางแล้ว อ่ะโน่นลุงเข้ามาละ เดี๋ยวป้ากับลุงจะพาไปส่งที่บ้านคุณยาย กระเป๋านักเรียน มือสอง แฟนเพจและช่องแยกตามไป support กันได้นะคะ มาถึงแล้วจ้ะหลาน คุณยายท่านอาจจะหลงหลงไปบ้าง เดี๋ยวป้าจะเรียบเรียงกับท่านเอง ว่าหนูเนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครยังไง เหมือนหนูเคยมาบ้านนี้ แต่ตอนนั้นหนูเด็กมากค่ะ ฉันก็เข้าใจนะ ป้าจ๋อมอาจจะคิดมาก ว่าสามีอาจจะมาเจ้าชู้ไก่แจ้กับฉัน ก็เลยให้ฉันมาอยู่กับยาย คุณแม่คะจำหลานได้ไหม นี่ยายเกี้ยมอี ลูกยายแจงนะคะ
เดี๋ยวนะ เออ แม่พอจะนึกออกแล้วล่ะ แล้วยายแจงล่ะเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่ฟังก็ทำใจดีๆก่อนนะคะ เพิ่งจะเสียไปนะสิคะ เจออุบัติเหตุทั้งสามีทั้งภรรยาเลย
โถคุณพระคุณเจ้าอะไรกัน อ่ะมาหลาน เดี๋ยวยายจะให้เจ้ากระป๋องมาช่วยดูแล แล้วก็พาหลานไปเลือกซื้อของที่จำเป็นนะ กระป๋อง เจ้ากระป๋องเอ้ย ออกมานี่หน่อย ฮะคุณยาย อ้าว มีแขกมาบ้านเรานี่ฮะ สวัสดีฮะทุกคน เดี๋ยวพาพี่เขาไปเลือกซื้อของที่ตลาดนะ เขาไม่เคยอยู่ที่นี่ เขาไม่รู้เส้นทาง ยายกับมันก็อยู่แบบพอมีพอกินนะหลาน อาจจะไม่ได้มีอะไรให้มากมาย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณยาย เรื่องของใช้ หนูใช้แบบไหนก็ได้ มือสองก็ใช้ได้ค่ะ
พี่เกียมอี ร้านนี้เลยที่มีกระเป๋านักเรียน วันนี้มีมาหลายใบพอดี ผมว่านะใบเนี้ยดีสุด
โหย กระป๋องตาถึงนะเนี่ย ใบนี้สภาพยังดีอยู่เลย น่าจะใช้ได้อีกหลายปี งั้นตกลงว่าพี่เอาใบนี้แหละ ราคาก็ไม่แพง แถมเป็นแบบสะพายด้วยสะดวกมากๆ พี่คนขายคะ หนูเอาใบนี้ค่ะ ฉันลืมเอ่ยไปสินะคะ ยุคที่ฉันอยู่น่ะ เป็นยุค เก้าสิบ เศรษฐกิจก็ยังพอจะใช้ได้อยู่ แต่ว่าสำหรับฉันที่ไม่มีพ่อแม่แล้วน่ะ ประหยัดได้ก็ควรประหยัด
กระเป๋าแบบนี้เราก็เคยคิดอยากจะซื้อเหมือนกัน ซื้อมาจากไหนหรอ
อ๋อ เราโชคดีไปเจอที่ตลาดนัดแถวแถวท่าเรือน่ะ เขาขายถูกมากเลยนะ แต่ว่าดันมีใบเดียวเนี่ยสิ ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ เฮ้ยแว่นรีบตามออกมานะเว้ย อยู่ในห้องคนเดียวเดี๋ยวก็เจอผีหรอก
ผงผีอะไร ไอ้พวกนี้นี่ ปากเสีย ฮ่าฮ่าเฮ้ย นั่นกระเป๋าของเด็กใหม่ทททำไมมันสสสั่นแบบนั้นวะ
นั่นนายแว่นหัวหน้าห้องนี่ เขาเป็นอะไรไปนะ ก็ไม่เห็นมีอะไร อ้าว กระเป๋านักเรียนเราไปไหนแล้วอ่ะ แล้วนี่ทำไมมันมาวางอยู่ตรงนี้ได้ หรือว่านายแว่นแกล้งเรา แต่เออช่างเหอะ กลับบ้านดีกว่า ไม่มีของหายก็ดีละ
มาเลยเพื่อน เรามาแข่งขี่ม้าก้านกล้วยกัน
คุณยาย สวัสดีค่ะ ซักผ้าอยู่เหรอคะ เดี๋ยวหนูช่วยเองนะคะ
อ้าว หลาน วันนี้ไม่มีการบ้านหรือไงลูก
ยังไม่มีหรอกค่ะคุณยาย น่าจะเพราะเป็นวันแรก หนูช่วยคุณยายได้สบายเลย
อาจจะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยายจะไปทำกับข้าวให้นะ กินข้าวกันเสร็จก็อย่าเพิ่งอาบน้ำทันที ทิ้งช่วงสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีก่อน
ในระหว่างนั้นด้วยความที่ห้องนอนของฉันอยู่ด้านบนนี้เอง ฉันก็เลยได้ยินเสียงกอกแกกปริศนา สงสัยคุณยายไม่ได้ยินสินะ ไม่พูดถึงอะไรเลย เสียงอะไรกัน
เกียมอี กระป๋อง สวดมนต์ไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วก็ไปเข้านอนกันได้แล้วจ้ะหลาน
ฉันนึกในใจก่อนนอนต้องสำรวจว่าในห้องนอนมีหนูมีตัวอะไรหรือเปล่า ก็ไม่เห็นจะมีหนูสักตัว หรือว่าเสียงไม้มันลั่นกันนะ เป็นไปได้ไหม เอาเหอะ เข้านอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นไปโรงเรียนอีก เราอาจจะหูแว่วก็ได้เมื่อตอนเย็นน่ะ หืม อะไรอ่ะ เรากำลังฝันเหรอ เอ๊ะ ฉันรู้ตัวว่าฉันโดนเข้าแล้ว จะร้องก็ร้องไม่ออก ส่วนขาก็แข็งไปหมด
อ้าวเกียมอีทำไมหลานมานอนตรงนี้ล่ะ ยุงไม่หามเอาเหรอลูก
คุณยายคะ ถ้าถ้าหนูเล่า คุณยายจะเชื่อหนูไหมคะ
เล่ามาสิลูกว่าเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยกันแก้
ขอบคุณนะคะคุณยาย กระป๋องด้วย ขอบคุณที่ทั้งสองคนเชื่อ คิดว่าจะไม่มีใครเชื่อซะแล้ว
ไม่เป็นไรลูก เรื่องผีๆสางๆเนี่ยตอนเด็กๆยายก็เจออยู่บ่อยๆเอาเป็นว่าถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวไปซื้อใบใหม่แล้วก็ดูให้มันดีๆนะ ผมขอโทษครับพี่เกียมอีที่เลือกใบนี้ให้
มันไม่ใช่ความผิดกระป๋องหรอก นี่อาจจะเป็นข่าวซวยของพี่เองด้วย ได้กระเป๋าใบใหม่มาแล้ว หวังว่าเจ้าของร้านจะไม่ได้หลอกเรานะ ว่าเป็นมือหนึ่ง
นะนายคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่าวะ บีหนึ่ง
เออ ฉันก็กำลังคิดอยู่นะ บีสอง
เอฟ ซี ใหม่ๆ ที่ชอบแนวผีแนวโรงเรียนอะไรประมาณนี้ ถ้าดูแล้วยังไม่จุใจ แนะนำเป็นคลิปนี้ที่เด้งขึ้นมาตอนนี้เลยค่ะ และสำหรับ เอฟ ซี ดั้งเดิมของเราค่ะประจำของเราอยากสนับสนุนพี่ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะ ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เลย แล้วเจอกันนะคะ